วันนี้มีเหรียญหลวงพ่อแพรมาให้ชม2องค์นะครับ เป็นเหรียญ F16 รุ่นแรกนะครับ ปี 2513 มันจะมี2บล็อกกับบล็อกทองแดงกับบล็อกนวะนะครับนี่ครับ เริ่มดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นบล็อกทองแดงนะครับบล็อกทองแดงจะมีก้อนเนื้อตรงนี้ นี่คือตำหนิของบล็อกทองแดงนะครับ ตำหนิของบล็อกทองแดง นี่จะมีก้อนเนื้อตรงนี้นะครับ อันนี้จะขยื่นนิดหนึ่งนะครับนี่มี ขยื่นนิดหนึ่ง ตำหนิตรงนี้บล็อกเป็นบล็อกทองแดงนะครับ แล้วก็จำช่วงคอหูเหรียญให้แม่นๆนะครับนี่ครับ นี่จะประมาณนี้นะครับจะมีเว้าลงไปนะครับนี่ รูเจาะจะปิ้นนิดๆนะครับ ปิ้นระดับหนึ่งเลยนะครับลอลิงวอแหวนมีเส้นขีดนะครับ เห็นไหมลอลิงวอแหวนมีเส้นขีด จะมีหลายตัวตัดนะครับแต่ถ้าเจอตัวตัดนูนแบบนี้ แท้เลยนะครับนี่ ตัวตัดนูนของบล็อกทองแดงนะครับนี่ มีหลายตัวตัดครับ พวกนี้เป็นแค่ตำหนินะครับ พวกนี้เก๊ถอดติดหมดนะครับลอลิงวอแหวนมีเส้นขีดนี่พวกนี้ก็เก๊ถอดติดหมดนะครับนี่ ให้จำหลัก จำธรรมชาติของพระนะครับ จำคอหูเหรียญเนี่ย คอหูเหรียญรูเจาะเหรียญอย่างเงี้ยครับ หลักๆที่ต้องจำนะครับตัวตัดพวกนี้ครับนี่ ตัวตัดอันนี้ตัวตัดนูนอย่างเงี้ยเป็นบล็อกของบล็อกทองแดงนะครับ ไอ้ ผมเห็นมีคนรีวิวอยู่คนหนึ่งนะครับให้ดูลอลิงวอแหวนมีเส้นขีดนะครับนี่ครับ ของเก๊ถอดติดหมดนะครับพวกเนี้ย ดูธรรมชาติหลักๆเลยนะครับ นี่ บล็อกทองแดงเนี่ย ดูตัวตัด จำหูเหรียญเนี่ยครับ บล็อกทองแดงกับบล็อกนวะต่อไป อันนี้เป็นบล็อกนวะนะครับ นี่เห็นปลายจมูกไหมครับจะมีจุดนะครับ เป็นตำหนิของบล็อกนวะนะครับแค่ตำหนินะครับ ตรงนี้ของเก๊ถอดติดหมดครับเนี่ยจุดบนไหล่เนี่ยเก๊ถอดติดหมดจุดตรงคอเนี่ยเก๊ถอดติดหมดนะครับ ลอลิงวอแหวนมีเส้นขีดนี่เก๊ก็ถอดติดนะครับ อันนี้มันจะโดนไฟไหม้มาหน่อยนะครับ จำคอหูเหรียญเนี่ยบล็อกนวะเนี่ยใช่ไหมสับปุ๊บคอหูเหรียญจะเว้าลงไปหน่อยครับเว้าลึกประมาณนี้นะครับ ถ้ามีหลุมลึกลงไปอีกกว่านี้ครับก็จะเป็นตัวเก๊นะครับ อันนี้จำคอหูเหรียญบล็อก นวะให้แม่นๆนะเป็นแบบนี้นะครับ คอหูเหรียญบล็อกนวะกับทองแดงจะต่างกันนะครับ นะ ทองแดงจะ ลึกล่องลึกไปเยอะนะครับนี่ บล็อกนวะเป็นบล็อกที่เก๊ดีมากๆครับ หลายๆคนเอาตัวเก๊บางคนก็เอาตัวเก๊มารีวิวเลยครับ ส่วนมากตัวเก๊จะไหลจะมีรอยจิกนะครับช่วงไหล่บนเนี่ยครับจะมีรอยจิก คอหูก็ จะมีรอยถอดครับจะมีหลุมลึกลงไปอีกนะครับ ตัวเก๊ของบล็อกนวะนะครับ เดี๋ยววันหลังได้บล็อกเงินมาจะรีวิวให้ดูอีกทีนะครับ ตัวตัด ประมาณนี้ครับตัดฉีกครับ หลักๆจำหูเหรียญครับ หูเหรียญนี่สำคัญมากครับ หูเหรียญเนี่ยหูเหรียญบล็อกนวะประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย จะต้องไม่มีหลุมจะไม่ได้ต้องไม่มีรอยโดนแทงนะครับ โอเค พวกจุดพวกนี้นะครับเก๊ถอดติดหมดนะครับจำไว้นะครับ ดูธรรมชาตินะครับเห็นบ่อยๆก็จะแม่นนะครับพวกนี้ โอเคครับ ใครมีผมก็ยินดีรับเช่านะครับแอดไลน์ส่งรูปมาให้ดูได้ครับเนี่ย นี่สองเหรียญนี้ได้หลักพันหมดเลยนะครับสภาพนี้ก็ได้หลักพันนะครับ โอเคครับ